สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เดี๋ยวจะ มาให้ความรู้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ปั๊มชักนะครับ แล้วก็เรื่องของมอเตอร์ที่ใช้กับปั๊มชักนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เอาสำหรับปั๊มชักนะครับ ปั๊มชักเนี่ยเป็นปั๊มหลักที่ผมเลือก ใช้งาน นะครับ ในการดูดน้ำบาดาลแต่ ว่าตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครับ คือน้ำมันลงลึกนะครับ ปีนี้ทุกปีเนี่ยคือตอนที่ผม ได้ปั๊มชักมาเนี่ย ผมซื้อปั๊มชักมาทีแรกคือ เลือกใช้ปั๊มชักเพราะว่าน้ำระดับน้ำที่วัดได้คือแค่6เมตรนะครับ6เมตร แต่ปัจจุบันนี้ น้ำลงไป9เมตร พร้อมกับปั๊มที่มันชำรุดนะครับ มันเสื่อมสภาพการใช้งาน สินรั่วบ้างอะไรบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง นะครับ สุดท้ายตอนนี้นะครับ ระยะ9เมตร พยายามซ่อมดีที่สุดแล้ว ก็ยังดูดไม่ขึ้นครับ ก็เลยตัดใจนะครับ เร็วๆนี้ก็จะไปเอา submerse มาแล้วครับ ให้มันจบทีเดียวเลยนะครับ ส่วนปั๊มชักก็ยังได้ใช้ประโยชน์อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำนะครับ ว่าเลือกมอเตอร์แบบไหน ปั๊มชักแบบไหนใช้มอเตอร์แบบไหนดีนะครับ เริ่มปั๊มชัก ตัวนี้ผม นอกจากจะเป็นระบบสายพานผมยังติดสเตอร์ด้วยนะครับ สามารถติดสเตอร์คือซื้อมอเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ให้เห็น เอามอเตอร์ตัวแรกนะครับ ที่จะให้ดูคือตัวนี้ ก็คือมอเตอร์ DC นะครับ มอเตอร์ DC ก็คือมอเตอร์ไฟกระแสตรง สามารถต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยผมทำคัตเอาไว้ นะครับ คัตเอาไว้ก็แผงโซลาร์เซลล์มาบวกลบใส่กัน แล้วก็สามารถใส่คัตเอาแล้วก็ขึ้นได้เลย ซึ่งตัวนี้จะเป็นระบบ 24 โวลต์ 450 วัตต์ 450 วัตต์ก็คือเกินครึ่งแรงมานิดนึงนะครับ ซึ่งมอเตอร์ ตัวนี้เนี่ย มันจะเหมาะกับปั๊มชัก 1 นิ้วแล้วก็ 1 นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้ ก็จะขับด้วยสายพานนะครับ นี่คือมอเตอร์ DC ชนิดที่ 1 นะครับ คุณสมบัติของมันตัวนี้จะรอบมันจะเร็วอยู่ประมาณ 600 รอบต่อนาทีแรงครับ แต่ว่าต้องใช้แผงประมาณ 2 แผงขนานกันนะครับ ถึงจะ โอเค แต่ถ้าจะให้ได้ตลอดทั้งวันแดดบดด้วยก็คือต้อง 3 แผงนะครับ อันนี้คือของมันเลยนะ นี่คือมอเตอร์ DC นะครับ ผ่านไปมอเตอร์ตัวที่ 2 นะครับ นี่หลายคนชอบ อันนี้ประสบการณ์ใช้งานจริงทีแรกเลย ความรู้น้อยครับ ศึกษามาไม่เยอะพอ ขออนุญาตมาดูฝั่งนี้เนาะ โอ้ย <laughs> อันเนี้ย คือผมติดสเตอร์ นะครับ มอเตอร์ Universal ทีแรกผมซื้อปั๊มชักตัวนี้ครับ และ1นิ้วครึ่งนะครับ ใหม่ๆเลย และก็เอามอเตอร์ Universal ครับ ปรากฏว่าหมุนไม่ได้ครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวมอเตอร์ Universal เนี่ย เฉพาะปั๊มชักขนาด 1 นิ้วเท่านั้น นะครับ ถามว่าพอผมเอาไปใส่1นิ้วใช้ได้ไหมครับใช้ได้ครับ1แผงเนี่ยใช้ได้เพียงแต่ว่าต้องแดดจ้าๆแดดจัดๆนะครับถึงจะมีแรง ตอนนี้ผมก็เลยนะครับ เอามาติดกับปั๊มเพลาลอยนะครับ แต่ใส่ปั๊มเพลาลอยก็จริงครับแต่ว่าใช้การไม่ค่อยได้หรอกครับเพราะว่าคือมันจะต้องใช้แผง ประมาณ2แผงอนุกรมกันนะครับให้ไฟได้ประมาณ70โวลต์ซึ่งมันจะได้รอบประมาณ 3,000-4,000 รอบเนี่ยครับมันถึงจะทำให้ตัวนี้ทำงานได้นะครับซึ่งพูดแล้วมันก็ไม่คุ้มกันนะครับอันนี้ก็คือเพลาลอยนิ้วหนึ่ง ไม่แนะนำนะครับไม่ให้แนะนำให้เล่นหรอกครับตัวนี้ อันเพราะอันนี้มันต้องใช้2แผง เลยนะครับมันถึงจะชัวร์เนาะ แล้วอันนี้ นะครับ มอเตอร์2ตัวนี้ ข้อเสียของมันข้อดีของมันคือราคาถูกครับอย่างตัวนี้ล่าสุดราคาอยู่ที่ผมเช็คก็คือราคา 2,100 บาทนะครับไอตัวนี้ซื้อมือ2นะครับจากเครื่องซักผ้าตัวนี้ราคาแค่ ทุกวันนี้ราคา750 บาทนะครับ นี่ปั๊มชักตัวนี้ 3,900 ตัวนี้ 2,100 นะครับรวมแล้ว 6,000 กว่าแผงโซลาร์เซลล์ มาต่อง่ายๆใช้การได้เลยนะครับแต่ข้อเสียของมันครับมอเตอร์พวกนี้มันมีแปรงถ่าน นะ มีแปรงถ่านยังไงเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวของ Universal นะครับนี่คือแปรงถ่านของมัน นี่คือแท่งแปรงถ่านครับจะเป็นแท่ง แกไฟที่ มันจะมีสปริงดันนะครับแล้วขั้วไฟที่เข้ามาเนี่ยมันจะผ่านขั้วมันจะมีขั้วแกนอยู่ข้างในเนี่ย มันจะหมุนอยู่ตลอดเวลาพอหมุนเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะไปสัมผัสกับแปรงถ่านนะครับพอสัมผัสกับ แปรงถ่านมันก็จะข้างในนะครับ ซึ่งแปรงถ่านใช้ไปนานๆก็จะหมดนะครับ ก็แต่ตัวนี้เนี่ยแปรงถ่านทนนะครับยังไม่หมดเลยและไม่ค่อยได้ใช้แต่ตัวนี้ใช้ทุกวันครับ ระยะเวลาแค่6 เดือนแปรงถ่านหมด
แต่พญานั่นเป็นปีไปเด้
แปรงถ่าน
พญาไหมอ่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างคือตัวนี้ใช้ไฟที่มันแรงมากครับ2แผงยิ่งไฟแรงแปรงถ่านยิ่งหมดเร็วนะครับยิ่งหมุนเร็ว
ถ้าแพงเดียวให้แต่หมดบ่หมดไง
นะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ นี่แปรงถ่าน นี่ครับแท่งแปรงถ่านที่อยู่ข้างในเนี่ยคือสปริงมันจะดัน อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ พออันนี้พอหมดเราก็แค่ว่าดึงแท่งที่มันหมดนะครับเอาออกมาให้หมดแล้วก็ต่อขั้วใหม่แล้วก็ สปริงดันกลับเข้าไปข้างในเหมือนเดิมนะครับ แปรงถ่านตัวนี้ใช้4ตัว นะครับซึ่งหลักๆมันหาซื้อตรงรุ่นไม่มีครับผมก็ใช้วิธีการเอาแปรงถ่านของเลื่อยวงเดือนนะครับที่มันขนาดใกล้เคียงกันที่มันใหญ่กว่าแล้วก็เอาตะไบถูเอานะครับถูให้มันได้ ขนาดเท่ากัน กับอันเดิมแล้วก็เอาใส่ดูนะครับ แค่นั้นเองครับก็ใช้ได้เหมือนเดิม
ตัวเอ้ย
ส่วนตัวนี้ ซากปั๊มชักที่น่าเจ็บใจนะครับเคยทำให้ดูแล้วรอบหนึ่ง นะครับว่า หลายอย่างที่มันเสียนะครับตัวข้อเหวี่ยงพังตัวแผ่นตัวนี้ ไม่เรียบ นะครับซื้อมาแถมงานประกอบของ ปั๊มนะครับตรงหัวกะโหลกตัวเนี้ย มันรั่วนะครับก็คือว่าพอใส่น้ำลงไปมันรั่วตรงที่เหล็กหล่อ นะครับเหล็กหล่อตรงนี้ มันก็เลยแบบตัดใจครับเลิกก็เลยทิ้งเลยถ้าจะขายเป็นซากเหล็กก็เสียดายก็เลยเอาเก็บไว้อย่างนี้แหละครับ <laughs> อ่ะไปดู ตอนนี้เรา รู้มอเตอร์2ชนิดแล้วนะครับ มอเตอร์อันนี้เหมาะสำหรับปั๊ม1นิ้วกับ1นิ้วครึ่งอันนั้นสำหรับ1นิ้วนะครับ Universal อันนี้มอเตอร์ DC มีแปลงถ่านเอามอเตอร์ตัว อีกตัวหนึ่งที่ผมมี นั่น คุณพ่อหวานแหมา <laughs> อ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมมีนี่เลย ครับ คือมอเตอร์ brushless ตัวนี้ใช้งานจริงนะครับ ก็คือต่อเข้ามอเตอร์อันนี้เข้าปั๊มชัก1นิ้วนะครับ1นิ้วเพราะว่าเอาแค่รถสวนนะครับถ้าเอาใช้นิ้วครึ่งมันจะแรงเกินก็เลยเอาใช้1นิ้วก็ต่อท่อลงสระเนี่ยครับ ตอนนี้ดูดน้ำบาดาลไม่ขึ้นก็เลยตัดใจถอดเอาทั้ง2ตัวออกมาเลยเพราะว่าผมจะ ตัดสินใจแล้วว่าจะเอา submerse นะครับลงทุนอีกครั้งหนึ่ง มาก็ ตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้ของผมเนี่ยเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ขนาด500วัตต์500วัตต์นี่เหลือๆเลยนะครับใช้ปั๊มชักนิ้วครึ่งได้สบายๆเลยแต่เลือกเอามาใช้กับ1นิ้วนี่ยิ่งสบายใหญ่เลยครับใช้แผงเดียว ได้ทั้งวันถ้า2แผงเนี่ยก็คือได้ทั้งวันเลยครับถ้า2แผงสำหรับนิ้วหนึ่งแรงมันก็จะใช้นิดเดียวเนาะ ยิ่งผมแล้วก็ตัวนี้ผมใช้เดี๋ยวขออนุญาต ตัวเนี้ยผมใช้ระบบก็คือทำสเตอร์นะครับ เอาสเตอร์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาติดนะครับออกสเตอร์ติดกับตัวนี้อันนี้ก็เป็นระบบสเตอร์ยิ่งใช้สเตอร์นะครับ แรงตึงมันจะไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยหัวข้อ เบี่ยงของมอเตอร์มันยิ่งอายุการใช้งานมันจะยิ่งนานนะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับเรียกว่ามอเตอร์ brushless เพราะว่ามันจะเป็นระบบคือ แผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงผมอยู่นี่แผงเดียวเนี่ยต่อสายไฟออกมาปุ๊บ ผ่านเบรกเกอร์ พอผ่านเบรกเกอร์เสร็จก็จะมาเข้าตัวกล่อง control นะครับนี่ ตัวกล่อง control คือ 24 โวลต์ 500 วัตต์ นะครับพอ 24 โวลต์ 500 วัตต์เนี่ยมันก็จะมาแปลงเป็นไฟนะครับระบบ 3 เส้น เป็นไฟระบบ 3 เส้นออกมานี่ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ ต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็น volume ปรับช้าปรับเร็วได้นะครับข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งที่อันนี้เขาก็ไปประยุกต์ทำจักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอะไรต่างๆได้นะครับ แรงบิดมันจะเยอะมากนะ แล้วผมก็เลยเลือกเอามอเตอร์ตัวนี้มาติดตั้งเข้ากับปั๊มชัก1นิ้วนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้รดน้ำผักตอนเย็นนะครับ น้ำ ในสระนั้น นะอันนี้มอเตอร์นี้มอเตอร์ เจ็บแต่จบ นะครับ ซื้อมาราคา 3,500 นะครับ ตัวเดียวเนี่ย ราคา 3,500 ตัวนั้น ตอนนั้นซื้อ 2,900 นะครับ ตัวมอเตอร์ DC ตัวดำแล้วก็มอเตอร์Universal ตอนนั้นผมซื้อ 1,100 แต่ราคาณวันนี้นะครับ ต้นปี 2563 ตัวนี้ 3,500 นะครับ ที่ผมหาซื้อได้นะ ตัวDC 2,100 นะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์Universal นะครับ ราคา 750 บาทนะครับ ที่เห็นตามเพจต่างๆ ส่วนมอเตอร์ตัวนี้นะครับ 500 วัตต์แน่นอน ใช้กับมอปั๊มชักได้ตั้งแต่ 1 นิ้ว นิ้วครึ่งนะครับ อาจจะถึง 2 นิ้วได้ แต่ว่า 2 นิ้วก็ต้องใช้ 3 แผง แต่ว่ามันก็จะฝืนมอเตอร์นิดนึง นะครับ ฝืนมอเตอร์นิดนึง แต่ก็ถือว่าใช้ได้ โอเค นะครับ โอเค ครบปั๊มชักที่ผมมีทั้ง 3 ปั๊มแล้วนะครับ แต่ ทีนี้ถามว่า ผมจะแนะนำไหมปั๊มชัก ทุกวันนี้วิทยาการมันเปลี่ยนไป แล้วนะครับ ก็ครั้งแรกที่ผมเลือกปั๊มชัก ก็เพราะว่า ปั๊มชักเนี่ยมันราคาถูกนะครับ มีงบน้อยก็เลยใช้น้อยตามน้อย แล้วก็มันสามารถซ่อมเองได้ ซึ่งจริงครับผมซ่อมหลายรอบมาก อย่างเปลี่ยนแปลงถ่านก็เปลี่ยน 2-3 รอบแล้วทั้งมอเตอร์เล็ก อย่างมอเตอร์เล็กนี่ก็เคยลูกปืนแตกนะครับ มอเตอร์ Universal ผมก็แกะ แล้วก็เอาประกอบคืนเปลี่ยนอะไรมันก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้ แต่ทีนี้ คือวิทยาการมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ submerse คนใช้ผลตอบรับดีนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลย อยู่ข้างล่าง ยิ่งตอนตรงเนี้ยน้ำผมสำรวจแล้วน้ำผมเป็นน้ำที่ดี นะครับ ไม่ค่อยมีตะกอนและก็ไม่เค็มด้วย ฉะนั้นก็คือว่าถ้าใช้ submerse มันก็จะอายุการใช้งานก็จะนานกว่าคนอื่นเขานะครับ ดังนั้นอีกไม่นานครับ ผมก็คงจะใช้ submerse แน่นอน ส่วนปั๊มชักไม่ทิ้งครับ ก็อย่างไอตัวนี้เนี่ย ก็จะเอาประจำการไว้ตรงนี้เลยนะครับ ประจำการไว้ตรงนี้เพื่อที่จะ เอาไว้รดน้ำผักเนาะ ปั๊มเอาไว้รดน้ำผักต่างๆนะครับ ซึ่งผักผมก็อยู่นู่น แปลงผักนะครับ เอาไว้รดน้ำผักรดแปลงผักในตอนเย็นแค่นั้นนะครับ ก็เปิดปิด ตามใจชอบนะครับ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์ก็จะสังเกตว่าก็จะ หันแผงไปด้านทิศตะวันตกด้านเดียวเลยนะครับ รอไว้รดน้ำตอนเย็นเนาะ หวังว่านะครับ หวังว่าจะเป็นความรู้กับผู้ที่สนใจ ต้องการความรู้เกี่ยวกับปั๊มชักนะครับ ว่าคุ้มไหมคุ้มไม่คุ้ม นะครับ ก็ลองคอมเมนต์สอบถามดูนะครับ หรือจะลอง ติดต่อช่องทางอื่นเดี๋ยวผมจะแทรกลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แทรกลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับไว้ใต้คอมเมนต์เพื่อ จะได้ติดต่อสื่อสารกันนะครับหรือใครมีข้อสงสัยนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับปั๊มโดยเฉพาะปั๊มชักนะครับผมเจ็บมาเยอะนะครับก็จะให้คำตอบได้นะครับใครต้องการ นะครับปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับปั๊มชักต่างๆนะครับ ทางใต้คอมเมนต์ได้ครับเดี๋ยวผมจะตามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ